สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำหมอนลูกไม้ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นเนื้อฟางค่ะ สีตามชอบเลย ความยาว 18 นิ้ว 3 เส้น ตัดปลายแหลมไว้แบบนี้ทั้ง2ด้าน อีก1เส้นนะคะ ตัด 4 นิ้ว ตัด 4 นิ้วแล้วเดี๋ยวมาแบ่งครึ่ง ทำขอบตรงนี้ แล้วก็จะมีผ้าลูกไม้ ผ้าลูกไม้จะตัดความยาว 10 เซน ความกว้าง 6 เซน ก็จะมีเม็ดสังวาลตกแต่งตรงกลาง แบบนี้นะคะ ก็มีเหรียญ มีกรรไกร แล้วก็มีปืนกาวค่ะ ทำตัวหมอนสี่เหลี่ยมกันก่อนนะคะ พับครึ่ง พับสามเหลี่ยม ตามรอยที่เราพับครึ่งไว้นะคะ พับลง พับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า เส้นด้านล่างพับขึ้นค่ะ พลิก แล้วก็สอดล็อกริบบิ้นเลย ทำแบบนี้ที่เหลืออีก2เส้นเลยนะคะ เส้น 2 3 ไปไวหน่อยนะคะ ถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูวิธีทำตามเส้นแรกได้เลยได้3เส้นแล้วเราก็มาพาดทับกัน สานลายขัดนะคะ พาดทับกัน เส้นที่3ก็พาดทับแล้วก็ขัดลงตรงกลาง ก็จะได้ทรงนี้ สำหรับมือใหม่นะคะ เราเอาสกอตเทปแปะไว้ได้ แต่ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องแปะค่ะ แปะไว้แบบนี้แล้วตะแคงค่ะ ไว้ด้านบนแล้วก็ข้างขวา เราจะเริ่มจากสานจากเส้นตรงเส้นด้านบนทางด้านขวานะคะ สังเกตเส้นริบบิ้นมันอยู่ด้านบนเราต้องขัดลงไป บิด แล้วก็ขัดลงไปด้านล่าง ได้ทรงนี้นะคะ ล่างแล้วก็สานขัด ลายขัดนะคะ ล่างแล้วก็ขึ้น ลงล่างแล้วขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง ได้แบบนี้ก็ขยับ เส้นที่2ตามไป เส้นแรกเราเอาลงแล้วเส้นนี้เราเอาขึ้นค่ะสลับกัน ลง ขึ้นนะคะแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น ก็ดึงตามไปเลย เส้นที่3เส้นที่3เส้นนี้อยู่ด้านบนนะคะเส้นนี้ต้องลงด้านล่าง ลง ขึ้น แล้วก็เอาลง ขยับปั๊บมันก็จะเป็นทรงกลวย แบบนี้เลย แล้วก็ขยับริบบิ้นค่ะ ในทรงกลวยแบบนี้แหละ ทีนี้ขยับอีกทีหนึ่งค่ะ ตะแคงริบบิ้น ให้อยู่ด้านบนแล้วก็อยู่ทางขวาแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยอีกรอบหนึ่ง เส้นนี้อยู่ด้านบนแล้วก็บิดลงไปด้านล่าง ล่าง แล้วก็ขึ้นบน แล้วก็ลงล่าง ได้ทรงเดียวกันเลย เส้นที่2ตามไป เส้นนี้ลงล่างแล้วนะคะเส้นนี้ขึ้นบน บน ลงล่างแล้วก็ขึ้นบน ดึงไปค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้อยู่ด้านบนเส้นนี้ต้องลงล่าง ลงล่างขึ้นบนแล้วก็ ลงล่างขัดกันไปค่ะ ก็จะได้ทรงนี้เลย ค่อยๆขยับริบบิ้น ขยับเสร็จปั๊บเรา ใส่เหรียญเข้าไปค่ะ ตรงนี้ เป็นทรงนี้อยู่นะคะ ใส่เหรียญแล้วก็หยิบ ริบบิ้น3มุมนี้1 2 3ใช้3นิ้วจับ แล้วก็พับลงไปเลย ได้ทรงสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ได้ทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ขยับริบบิ้นอีกทีนึง จากนั้นก็เก็บละค่ะเก็บริบบิ้นสอดลงมาตามแนว ทีนี้ก็ขยับ ริบบิ้นขึ้นบนแล้วก็สอดเก็บตามแนว นี่ค่ะริบบิ้นที่เหลือเราก็สอดเก็บจนสุด ปลายเลย ได้หมอนแล้วเราก็เอาผ้าลูกไม้มาค่ะ ผ้าลูกไม้นะคะ พับครึ่ง แค่พอกะระยะนะคะ เราจะวางไปตรงกลาง แบบนี้ แล้วเราก็ยิงปืนกาวลงไป พับประกบกัน ปืนกาวมันจะทะลุผ้าลูกไม้มานะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นช่วยแตะ นี่ค่ะ ได้แล้วทีนี้ก็ด้านนี้เราจะไว้ด้านล่างนะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ เราก็เอาริบบิ้นอีกหนึ่งเส้นที่เราตัดไว้ทำขอบแบ่งครึ่งตามยาวนะคะ แปะเข้าไป กะให้กึ่งกลางนะคะ ตรงนี้ก็แปะมินมิน มินมินอยู่ระหว่างตัวริบบิ้นกับตัวผ้าลูกไม้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งฝั่ง อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ยิงเหมือนเดิมเลย บีบเข้าไปเลยแล้วตรงปลายแล้วก็ แตะปืนกาวไปนิดหนึ่ง ก็แปะเข้าไป นี่เป็นด้านบนนะคะเราก็ ตกแต่งด้วยเม็ดสังวาล